จากท่าตูมสุรินทร์นี่ครับ
จะไป
เอาละครับ
ของพ่อผู้ดิน
สองลำครับเข้า
เทียบเดี๋ยวอนุอนุญาตท่านหนึ่งของไอ้ลูกศิษย์ของครับพอดีพ่อนัตยาท่านอยู่ตรงนี้อยากให้มาถ่ายที่ไรหน่อย เพราะท่านถ่ายแล้วก็จะส่งไปที่เฟซ
มีมีถามมีถ่าย
ถ่ายถ่ายผมเลย ครับขอขอบคุณท่านผู้ในการนาตยาเป็นอย่างสูงครับ เดินไปกลางแม่น้ำ สองเดียวเท่านั้นเลยครับ
ของพ่อผู้ดินครับถ้า ยังอยากมีลมหายใจต่อ
จะต่อลมหายใจ
ต้องชนะ สถานเดียวครับ
ไม่ต้องไปหา โรงพยาบาลรพสต เที่ยวนี้ท่านตัดสินใจเองได้
ลองน้ำไหลลงมาอีกครับลองน้ำไหลลงมาอีกครับแม่จ๋าครับ ลองน้ำแดงวัดพ่อผู้ดิน
ใครจะไปใครจะ
นิ่งรอไว้เลยนะครับ
ใครจะไปก็ตาม
อ่าล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ได้เลยครับล็อกไว้นิ่งไว้ครับปรับทิศทาง จะไหลนะครับอ่าปรับให้นิ่งไว้ครับปรับให้นิ่งไว้ครับปรับให้นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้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 
เอาละเว้ยดูชื่อว่าเที่ยวนี้พอโอ้คนนี้ตัวเรือข้างหลังตัวเรือข้างหลังจะทำได้จะทำได้ไม่ได้ไม่รู้ในตอนนี้พวกตัวของหนีแล้ว
โอ้ยในเที่ยวนี้ไม่ยอมใครเลยว่ายังมีลมหายใจจะต่อให้พ่อพรพ่อผู้ดินไปแล้วว่ายังไงจังหวะนี้จะไปจะไปให้มีโอกาสให้พ่อผู้ดินมีโอกาสหายใจเฮือกสุดท้าย เส้นชัย
สายไฟสายไฟ สายไฟมาเลย
เย็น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 
สายไฟสายไฟ สายไฟเลยสายไฟ สายไฟมาเลยสายไฟมาเลย ช่วยกันเราไม่ช่วยกันไม่ได้หรอก เอาเดินหน้าเลย
กางตาก
การตาก คนชีวิตยุติธรรม นี่ สายนครเทวีเลยนารายณ์เลย ที่นครเทวีก็ต้องเอาอีกชิ้น
บ้าคนละบ้าคนละสายคนละสาย
นี่ เที่ยวสายนั่นเลย
รถนี่เลยมัน
สายนั่นเลย
บ้าสิเฮ้ย เยอะแต่ป้าขวานารายณ์กัน จันจัน
นารายณ์ก็ นครเทวีไม่ได้
เฮ้ย
จันทร์สูบบอกพวันจะสูบ
กิโลไป
ของจันทร์สูบาน
กิโลไป
ไม่เลยล็อกเลย
โอ้ ไปเลย
ต้องร้อง
เป็นเที่ยวที่ยี่สิบสาม ผ่านบัว ขาวพบนครเทวีคู่นี้ก็มีผลครับ พอหลวงปู่จันทร์กับเทพเนรมิต
ใช่
คู่นี้ก็มีผลพี่น้องเลย
อีกสายละคู่ครับสำหรับสาย C สาย D และสาย A
ใช่
อ่า
สายดีถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติกับสายซีนี่มีเฮ สามลำนี่มึงมึงง่วนมวยหมดแล้วนาย
ครับ
จับฉลากกันพลวันพลมือ
เรือเข้า เทียบทุลาว ในรับผ่านบัวขาวไอ้หนุ่มหน้ามนต์จากราศีสไลสีเกต มาเจอกันนครเทวี หนุ่มหน้ามนต์คนวัดโพ ดูสิว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ท่านพระอาจารย์ประจักษ์ของเราส่งเข้าประกวดครับพี่น้องครับ ชาวบ้านไม่ส่งพระส่งนี่แหละครับ พระส่งเป็นพระสงฆ์ดูสิว่า นิ่ง เตรียมตัวออก ดูสิว่า ขอบคุณผ่านบัวขาวและนครเทวีท่านไปจอดต้นทุนเป็นที่เรียบร้อย เอาเลยเอาเลยพี่น้องชาวเรือ ประชาสัมพันธ์ให้พอหลวงจันทร์เทพนรมิตขึ้นไปด้วย รีบ รีบ เสียเวลา เดี๋ยว นี้ นะครับ เราพูดจริงทำจริงเชือก คือเชือก เข้า เทียบ ทุเรา ใจเย็นน้องเจใจเย็นเรือพี่เดียว แต่น้องไม่เสียใจ เออช่วงนี้รอบปีรอบปีมารอบเดือนมาไม่ค่อยเป็นเป็นเป็นโอกาสกันปกติใช่ไหมปกติครับปกติ
นี้ครับจะสะดวกจะเป็นอย่างไร ผู้ชี้ชะตาก็ต้องสายซี
ถูกต้องครับ
ไม่แน่ไม่แน่
หมายถึงชี้ชะตา เราเป็นคนใจดีนะเราไม่ใช่คน หรือว่าเราจะเป็น เราจะเป็นคนโผงผางหรือเปล่าโผงผาง
ขาวดี
ใจดีนะ
ด้วย ในราศีสลัดครับไทย
แชมป์มา
ครับ
เอาละความหวานไม่มีนะ